ใจความอันพิสดารแห่งโพชฌังคปริตร โพชฌังคปริตรหรือโพชฌงค์เจ็ด ถือเป็นบทสวดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทยที่เชื่อว่าเป็นธรรมโอสถ ยาที่สำเร็จด้วยธรรม ใช้สวดเพื่อกำจัดโรคภัยไข้เจ็บ และอวยชัยให้เกิดความสวัสดี คำว่าพิสดารในที่นี้หากแปลตามความหมายโบราณหมายถึงกว้างขวางหรือละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งใจความมันเป็นแก่นแท้และที่มาอันน่าอัศจรรย์ของพระปริตรบทนี้ มีประเด็นสำคัญดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง องค์ประกอบแห่งการตรัสรู้ด้วยยาเจ็ดขนาน หัวใจสำคัญของบทสวดนี้ไม่ใช่เวทมนต์แต่คือการสาธยายถึงธรรมะเจ็ดประการ ที่เมื่อบุคคลเจริญให้มากแล้ว จะนำไปสู่การตรัสรู้และการหลุดพ้นจากทุกข์รวมถึงทุกข์ทางกายด้วยได้แก่ หนึ่ง สติ ความระลึกได้ ความไม่เผลอเรอ สอง ธรรมวิจยะ การสอดส่องเลือกเฟ้นธรรม การพิจารณาไตร่ตรองด้วยปัญญา สาม วิริยะ ความเพียรพยายาม ความไม่ย่อท้อ สี่ ปีติ ความอิ่มเอิบใจ ความปลื้มใจ ห้า ปัสสัทธิ ความสงบกายสงบใจ ความผ่อนคลาย หก สมาธิ ความตั้งใจมั่น จิตแน่วแน่ เจ็ด อุเบกขา ความวางเฉย ความมีใจเป็นกลางไม่หวั่นไหว ใจความในประเด็นที่สอง ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ ที่มาของความเชื่อเรื่องรักษาโรค ความพิสดารหรือความอัศจรรย์ของบทสวดนี้ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกถึงสามเหตุการณ์สำคัญ ที่ทำให้เชื่อว่าเป็นบทสวดรักษาโรค เหตุการณ์ที่หนึ่ง พระมหากัสสปะอาพาธหนัก พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมและทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดให้ฟัง เมื่อพระมหากัสสปะพิจารณาตามธรรมท่านเกิดความปีติและหายจากอาการอาพาธทันที เหตุการณ์ที่สอง พระโมคคัลลานะอาพาธหนัก พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเดียวกันท่านก็หายวันหายคืน เหตุการณ์ที่สาม พระพุทธเจ้าทรงประชวรหนักจึงรับสั่งให้พระจุนทเถระสวดโพชฌงค์เจ็ดถวาย พระองค์ทรงพิจารณาตามธรรมนั้นและทรงหายจากพระประชวร ในสำคัญ แม้แต่พระพุทธองค์ผู้เป็นเจ้าของธรรมยังทรงใช้ธรรมะข้อนี้ในการฟื้นฟูพระวรกาย ในประเด็นที่สาม กลไกการรักษา วงเล็บวิทยาศาสตร์ทางจิต ทำไม การสวดมนต์ถึงรักษาโรคได้ หากพิจารณาในเชิงลึกพิสดารจะพบความสัมพันธ์ระหว่างกายและจิต การเปลี่ยนจุดโฟกัส ผู้ป่วยมักจิตใจหดหู่เพราะจดจ่ออยู่กับความเจ็บปวด บทสวดนี้ดึงจิตให้กลับมาจดจ่อที่สติและปัญญา สารแห่งความสุข เมื่อจิตพิจารณาธรรมจนเกิดปีติความอิ่มใจและปัสสัทธิความสงบเย็น ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขอินโดรฟิน ซึ่งช่วยลดความเจ็บปวดและกระตุ้นภูมิคุ้มกัน สัจจกิริยา ในบทสวดท่อนท้าย จะมีการอ้างสัจจวาจา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่าน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เป็นการใช้พลังแห่งความจริงมาอธิษฐานจิต สรุปใจความสำคัญ โพชฌังคปริตรไม่ใช่เพียงคาถาเป่าโรค แต่คือกระบวนการทำจิตใจให้เหนือเจ็บปวด เมื่อจิตประกอบด้วยองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ทั้งเจ็ดประการ จิตจะมีความผ่องใส มีพลัง และความสงบระงับ ซึ่งส่งผลโดยตรงให้ธาตุขันธ์ในร่างกายปรับตัวดีขึ้น เป็นการใช้จิตนำกาย เพื่อก้าวข้ามเวทนาและความเจ็บป่วย